สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอสินค้าของหลุดจำนำของมือสองนะคะ ของที่สภาพดีๆ สวยๆ งามๆนะคะ รีวิวจัดเต็มให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าเนาะ และถ้าเกิดนะคะถ้าลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักไปที่ ไลน์ของทางร้านได้เลย ถ้าเกิดท่านใดทำไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พลอยก็จะมาสอนนะคะ ในการทักไลน์ของทางร้านเนาะอ่ะแล้วก็เปิดเข้าที่แอปพลิเคชัน ไลน์นะคะ อันนี้จะเป็น ไลน์เนาะอ่ะเปิดเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ของเราเองนะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าที่นี้นะคะ ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีรูปบวกเนาะ กดเข้าไป อ่า มันจะทำการเพิ่มเพื่อนนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าที่ค้นหานะคะ กดค้นหาแบบนี้ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ ให้เป็นปุ่มสีน้ำเออสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดอันนี้ใส่ ไอ ดี นะ กดอันนี้นะคะ แอด แอด ตัวนี้นะคะ แอด อ่า แล้วก็ M K G E M แบบนี้นะคะ นี่เป็น ไอ ดี ของทางร้านนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงแว่นขยายกดค้นหานะคะ ก็จะขึ้นนี่เป็นไลน์ของทางร้านมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดแชทได้เลย อ่า มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่เป็นทางไลน์ของทางร้านเรานั่นเองนะคะ นี่ และถ้าเกิดสนใจจะสั่งซื้อนะคะ สามารถกดตรงสอบถามตรงนี้ได้นะคะ จะขึ้นสอบถามแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยสอบถามกลับมานะคะ หรือถ้าเราจะถามไปเลยเนี่ย ก็กดตรงแป้นแป้นตรงนี้นะคะ เล็กๆ กดตรงนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นแป้นให้ให้เราพิมพ์ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เลย สนใจชิ้นไหนก็สอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันได้เลยค่ะ องค์แรกนะคะเป็นหลวงพ่อแดงค่ะ เลี่ยมกรอบทองคำ เก้าสิบ ทองคำแท้นะคะ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด กรัม วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อให้ลูกค้าบูชาเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้นะคะตรงกรอบทองไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็กรอบทองสวยงามค่ะ มีทองยกซุ้มตรงด้านหน้า ส่วนกระจกจะมีลายตรงนี้นะคะ เป็นรอยแตกตรงนี้นิดนึงเนาะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนตามร้านทำกรอบได้เลยค่ะ โดยรวมสภาพครบสมบูรณ์ ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติม สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นพ่อแก่ค่ะเลี่ยมกรอบทองคำเก้าสิบทองคำแท้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบแปดจุดสามห้า กรัมนะคะองค์นี้พลอยขอปล่อยต่อบูชาเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะองค์นี้สวยงามนะคะแล้วก็นานๆหลุดมาทีด้วยนะคะสำหรับพ่อแก่แบบนี้เนาะตัวเลี่ยมทองนะคะไม่มีตำหนิค่ะทองสวยตรงกระจกก็ไม่มีรอยร้าวอะไรนะคะท่านใดสนใจองค์นี้นะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อปากน้ำค่ะงานทองปิดหลังนะคะเลี่ยมกรอบทองคำเก้าสิบทองคำแท้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ เก้าจุดสามสาม กรัมองค์นี้พลอยขอปล่อยต่อบูชาเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะองค์นี้เป็นงานทองปิดหลังทองไม่มีตำหนิเป็นรูปทรงใบโพแบบนี้ด้วยนะคะสวยงามมากๆแล้วก็ทองหนาแข็งแรงกันน้ำตัวองค์พระด้านในนะคะก็สภาพสมบูรณ์ท่านใดชอบนะคะองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อทันใจค่ะเลี่ยมกรอบลงยานะคะทองคำเก้าสิบน้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบจุดหกแปด กรัมนะคะองค์นี้สวยมากๆพลอยขอส่งต่อในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะตรงเลี่ยมกรอบทองนะคะจะมีงานลงยาสีเขียวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินสวยงามดูวิจิตรค่ะตัวกรอบทองก็ไม่มีตำหนิด้วยนะคะองค์ด้านในก็สภาพสมบูรณ์องค์นี้ท่านใดชอบนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสังฆจายค่ะ เนื้อเงินนะคะ เลี่ยมกรอบทองคำเก้าสิบ น้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบสองจุดศูนย์ห้า กรัมค่ะ องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ใหญ่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็องค์ด้านในนะคะ จะเป็นเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินแท้ เลี่ยมกรอบทองคำเก้าสิบ แบบนี้เลยค่ะ ท่านใดชอบนะคะ องค์นี้อยากบูชาต่อรีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ เลี่ยมกรอบทองคำเก้าสิบ ทองคำแท้ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดสาม กรัมนะคะ องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้นะคะตรงกรอบทองนะคะจะมีขึ้นเป็นสนิมทองนะคะ แต่ลูกค้าสามารถชุบล้างได้นะคะ เป็นปกติเลยก็จะกลับมาสวยวิ้งวิ้งเหมือนเดิมนะคะ หรือทางร้าน หรือลูกค้าจะให้ทางร้านเอ่อทำให้นะคะ เราทางเราก็มีบริการชุบล้างให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวกระจกนะคะไม่มีตำหนิค่ะ องค์นี้องค์ใหญ่หนักแข็งแรงนะคะ ท่านใดชอบ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อสมชายเลี่ยมกรอบทองคำเก้าสิบ ทองหนาสวยแข็งแรง องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งแปด กรัม วันนี้พลอยขอปล่อยต่อบูชาเอาไปเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้สวยนะคะ แล้วก็คุณผู้หญิงสามารถห้อยได้เพราะว่าดูเล็กๆน่ารักดีค่ะ ดูพกติดตัวไว้นะคะ แบบนี้ตรงกรอบทองแล้วก็ตรงกระจกนะคะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ องค์นี้สภาพสวยครบสมบูรณ์ ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ องค์ข้างในเป็นสีสามกษัตริย์ แล้วก็กรอบทองคำเก้าสิบ ทองคำเป็นบิดเกลียวนะคะ สวยงามมากๆ องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก กรัมค่ะ วันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น องค์นี้องค์ใหญ่สวยทองยกซุ้มนะคะ มีลวดลายสวยงามมากๆเลยค่ะ องค์ด้านในเป็นสีสามกษัตริย์นะคะ แบบนี้เลย สวยแล้วก็สภาพสมบูรณ์มากๆ ท่านใดชอบนะคะ องค์นี้หลวงพ่อโสธรนะคะ ก็รีบแคปรูปค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยนะคะ องค์ถัดมานะคะเป็นพระปิดตาค่ะกรอบทองคำเก้าสิบนะคะสวยงามองค์นี้ไม่มีตำหนิค่ะน้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบจุดหกแปด กรัมวันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะองค์นี้เป็นพระปิดตานะคะแบบนี้เลยค่ะกรอบทองคำก็สวยหนาแข็งแรงไม่มีตำหนิกันน้ำท่านใดชอบนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปค่ะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อโสธรแบบนี้ค่ะเลี่ยมกรอบทองคำเก้าสิบน้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่สิบกรัมนะคะองค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะองค์นี้สวยงามแต่ไม่มีกระจกนะคะตรงนี้แบบนี้เลยด้านหลังเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะแบบนี้กรอบทองก็สวยงามค่ะท่านใดชอบอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยนะคะ องค์ถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จค่ะกรอบทองคำเก้าสิบนะคะองค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบแปดจุดสองห้า กรัมค่ะวันนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นองค์นี้ไม่มีตำหนิเลยค่ะทั้งกรอบทองแล้วก็ตัวกระจกนะคะสวยงามมากๆเลยองค์ใหญ่แบบนี้เลยท่านใดชอบนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินเข้ามาได้เลยค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อสดค่ะกรอบทองคำเก้าสิบน้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบจุดสี่สี่ กรัมนะคะองค์นี้พลอยขอปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะเป็นงานกรอบทองสวยมากๆเลยแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่มีตำหนิด้วยท่านใดชอบอยากดูรูปเพิ่มเติมแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะกรอบทองคำเก้าสิบนะคะ องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งแปด กรัมค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้องค์ใหญ่เป็นงานองค์ลอยกรอบทองสวยแข็งแรงแล้วก็กันน้ำไม่มีตำหนิด้วยค่ะ ท่านใดสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ แคปรูปไว้แล้วก็ทักหาแอดมินไว้ได้เลยค่ะ พระปิดตานะคะ องค์นี้ค่ะ งานกรอบทองคำเก้าสิบนะคะ องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเก้า กรัมค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ องค์นี้มีเพียงหนึ่งองค์เท่านั้น แคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งรูปหาแอดมินได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อคูณค่ะ องค์นี้งานกรอบทองคำเก้าสิบนะคะ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด กรัมค่ะ องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะ แบบนี้เลย ด้านในนะคะจะตัวเหรียญนะคะจะเป็นสีงานทองแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็งานกรอบทองคำเก้าสิบ ทองคำแท้ค่ะ สวยงามมากๆ องค์นี้ไม่มีตำหนิเช่นเดียวกัน ท่านใดชอบนะคะ อยากดูเพิ่มเติมแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ กรอบทองคำเก้าสิบ องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบจุดหก กรัมค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นงานกรอบทองคำไม่มีตำหนิ สวยงามแข็งแรงกันน้ำแบบนี้เลย ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปแล้วก็ส่งหาแอดมินได้ค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ องค์ด้านในเป็นเนื้อเงินแท้ค่ะ กรอบทองคำเก้าสิบนะคะ องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดสี่ กรัมค่ะ วันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้องค์ใหญ่งานองค์ลอยเนื้อเงินนะคะ กรอบทองคำเก้าสิบ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ สวยงาม แข็งแรงกันน้ำแบบนี้เลย ท่านใดสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะก็เป็นหลวงพ่อโสธรเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานกรอบทองคำเก้าสิบ น้ำหนักรวมอยู่ที่นะคะ แปดจุดสี่สาม กรัมชั่งรวมค่ะ องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้มีเพียงหนึ่งองค์ แล้วก็สภาพสวยครบสมบูรณ์มากๆ ไม่มีตำหนินะคะ ท่านใดสนใจอยากดูเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นพระเจ้าสัวค่ะ งานกรอบทองคำเก้าสิบ น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด กรัมนะคะ องค์นี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเพียงหนึ่งองค์ไม่มีตำหนิด้วยนะคะ องค์นี้ท่านใดสนใจจะดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นพระนราวันบพิตรค่ะ องค์นี้นะคะการกรอบทองคำเก้าสิบ ท่านใดชอบนะคะ ต้องรีบเลยเพราะว่ามีเพียงหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ งานทองชั่งรวมอยู่ที่ หกจุดหกแปด กรัมค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะจะดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นยันหนุนดวงนะคะแบบนี้เลยแล้วก็กรอบทองคำเก้าสิบทองคำแท้น้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด กรัมนะคะองค์นี้ปล่อยต่อนะคะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะเป็นยันหนุนดวงหน้าหลังแบบนี้นะคะกรอบทองสวยแข็งแรงไม่มีตำหนิกันน้ำท่านใดสนใจจะดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อคูณค่ะเป็นงานทองยกซุ้มสลักลายสวยงามนะคะองค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ สิบสองจุดแปด กรัมค่ะวันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะองค์นี้สวยมากค่ะของจริงไม่มีตำหนิด้วยนะคะอาจจะมีรอยตรงกระจกนะคะลูกค้าแบบนี้เป็นมันจะเป็นรอยคราบขาวๆแบบนี้นะคะแต่ก็สามารถเช็ดล้างได้ปกตินะแบบเนี้ยพลอยรู้สึกว่ามันน่าจะเปลี่ยนได้มันกรอบไอ้พวกนี้นะคะกรอบพลาสติกมันเปลี่ยนแค่หลักสิบบาทเท่านั้นนะคะแบบนี้เลยด้านหลังนะคะก็จะเป็นตะกรุดแบบนี้นี่ท่านใดชอบนะคะจะดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ องค์ถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จค่ะกรอบทองคำเก้าสิบนะคะองค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์สี่ กรัมค่ะวันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะองค์นี้นะคะเป็นงานกรอบทองสวยมากแล้วก็องค์ด้านในนะคะที่พลอยเห็นเนี่ยพลอยไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกเนื้ออะไรแต่มันจะเป็นเหมือนเนื้อแก้วนิดๆนะคะแบบนี้เลยเห็นไหมคะมันจะมีความเหลื่อมของตัวแก้วนะคะแบบนี้อันนี้ด้านหลังนะคะนี่จะเป็นแบบนี้อันนี้เขียนสลักคำว่าแพร องค์นี้นะคะท่านใดชอบสนใจจะดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นงานเลสนะคะหลวงพ่อชัยนะคะแบบนี้เลยนี่เลสอันนี้นะคะจะเป็นงานเงินนะคะเงินแท้นะคะแบบนี้ค่ะ เก้าสิบสองจุดห้า นะคะน้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปด คำค่ะองค์เอ่อเส้นนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเพียง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะแบบนี้เลยมีเพียงเส้นเดียวนะคะท่านใดชอบนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปนี้นะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ